สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเล็กราคาประหยัดแถมไมล์น้อยมาจัดคันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะกับตัว Toyota Vios 1.5 High ปี 19 คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 56,000 โลเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะบอกได้เลยใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มนะคะ detail ต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะคะ ภายในจะเป็นยังไงดูคลิปนี้ให้จบนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วย ไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกหมูประจำการอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นคือสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นั่นเองนะคะ บริษัทของเรานะคะ เปิดมานานมากกว่า 24 ปีแล้ว มีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากมาดูรถมาได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะไม่สะดวกละกัน ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ แต่อยากได้รถนะคะ ดูคลิปลูกหมูประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะ วันนี้พามาชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ กับพี่ๆกับตัว Toyota Vios 1.5 High ปี 19 คันนี้นะคะ 49,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาท และขอบอกเลยคันนี้มาอยู่ที่ 56,000 โลเท่านั้นพี่ๆคะบอกได้เลยใครได้ไปนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ราคานะคะ ลงมาจากป้ายแดงครึ่งหนึ่งแล้วนะคะพี่ๆคะทางเราขาดทุนให้เรียบร้อยแล้ว พี่ๆเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ เบื่อนะคะ เอาไปขายต่อเอาไป turn ราคาก็ไม่ตกนะคะ พี่ๆคะบอกได้เลยคันนี้โคตรคุ้มโคตรครบนะคะรถเล็กราคาประหยัดมาจัดคันนี้เลยนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพนะคะที่ได้ดอกเบี้ยพิเศษบอกก่อนเลยนะคะดอกเบี้ยพิเศษนั่นก็คือ 2.79 นั่นเองนะคะพี่ๆคะสำหรับพนักงานประจำนะคะอายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ แต่กลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะ เช่นค้าขายนะคะพี่ๆคะเกษตรกรนะหรือรับเหมาต่างๆนะคะ ที่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนเนี่ยไม่ต้องเสียใจไป ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะพี่ๆคะถ้ามีเครดิตผ่อนบัตรนะคะ หรือผ่อนรถมอเตอร์ไซค์นะคะผ่อนดีผ่อนตรงมีเครดิตได้รับดอกเบี้ยพิเศษเช่นกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องน้อยใจไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันดีกว่าพี่ๆค่ะกับคันนี้นะคะตัวโตโยต้านะ Vios 1.5 High นั่นเองนะคะคันนี้เป็นปี 19 แล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้สีขาวๆ clean ๆ เลยมินิมอลมินิใจมากๆนะคะคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะพี่ๆ ใครได้ไปบอกเลยโคตรคุ้มนะคันนี้นะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แบบนี้นะคะ มีไฟ daytime ให้ด้วยนะแล้วก็มี LED Light Guiding ไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะคะสันเหลี่ยมเงาๆ คมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆนะคะ ผ่อนเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะคันนี้สวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกัน นะคะ ดูกันที่โป่งคุมล้อก่อนเลยนะคะ แนบชิดสนิทแบบนี้นะคะล้อนะคะเป็นล้อแม็กใบพัดแบบนี้นะคะ สี two-tone สีรูนะคะ ขอบ 16 นะ คันนี้ได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ปีน่าจะประมาณปี 22-23 แล้วนะคันนี้ นะคะ ดอกยางลึกๆ สวยๆเลยคันนี้นะคะ เบ้าโช้คนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ ร่องรอยต่างๆนะคะ ไม่มีสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะพี่ๆค่ะ สีขาวๆนะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาด้วยสดๆร้อนๆพี่ๆชอบรีบจับรีบจองรีบโทรมาหาลูกหมูได้เลย ทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูบอกได้เลยนะคะพี่ๆคะ คนรอกันเยอะมากนะตัว 1.5 High นานๆจะเข้ามาสักทีนะคะ และยิ่งเป็นสีขาวยิ่งไปไวนะคะ ชอบใจรีบทักรีบโทรรีบจองก่อนเลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดแดงแบบนี้สวยๆเลยนะพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆ นิ่มๆ ใช้งานง่าย ๆนะคะ พี่ๆค่ะตัวจอนะคะ เป็นจอ touch screen เรียบร้อยเป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาบอก detail กันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนละกันนะคะ พี่ๆค่ะหัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ เดิมๆแน่นอนนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ บอกเลยทางเราเนี่ยการันตีนะคะ ว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะรถของเรานะคะไม่มีเฉี่ยวไม่มีชน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์แน่นอนไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างค่ะรถของทางเราเข้าศูนย์ทุก 10,000 โลแน่นอนนะคะ และทีมซื้อของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มี QC คอยตรวจด้วยนะคะ มากกว่า 274 จุดก่อนที่จะรับรถเข้ามานะคะ พี่ๆค่ะออปชั่นต่างๆนะคะ สวยๆ งามๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนเห็นไหมสวยๆ งามๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเข้าไปในรถกันนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะ ไฟทุกอย่างใช้ได้ครบๆนะคะ เดี๋ยวลูกหมูขอ อันนี้แอร์แป๊บหนึ่งนะ พอดีมัน เร่ง อ่ะเรามาดูเลขไมล์กันนะคะพี่ๆค่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 56,915 โลเท่านั้นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะพี่ๆค่ะทางเราไม่มีกลับไมล์กอไมล์ย้อมแมวขายลูกค้าแน่นอนนะคะ จอ touch screen ใช้งานได้ปกตินะคะ FM AM นะคะบลูทูธ T-Link ได้หมดเลยนะคะพี่ๆค่ะซีดีใช้ได้หมดนะคะ ใช้งานง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกล้องหลัง กล้องหลังใช้งานได้ปกตินะคะคันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังให้สวยๆงามๆนะคะ ภายในไฟนะคะ ใช้ได้ปกติเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลยพี่ๆสวยงามนะคะ ใช้งานก็ง่ายนะ ดูได้เลยนะคะ สวยๆ งามๆ ไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะพี่ๆค่ะบอกได้เลย ใครได้ไปคุ้มมากๆ 49,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะคะ ออกรถกับลูกหมูอยากได้อะไรของแถมบอกเลย บอกเลยเดี๋ยวจัดให้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เป็นเบาะเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พี่ๆค่ะเป็นเบาะหนังสีดำแดงแบบนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถสวยๆงามๆเลยนะคะ เราพาไปชม นะคะ ภายในสะอาดตามากๆนะคะ พี่ๆโคตรสะอาดขนาดรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะพี่ๆนะยังสวยงามขนาดนี้เลย นี่สวยงามไหมคะ สวยงามมากๆนะคะคันนี้การันตีโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน นะคะ ด้านหลังก็สวยงามนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ คาด โครเมียมให้1เส้นแบบนี้สวยๆนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังให้แบบนี้นะคะ พี่ๆสวยๆงามๆเลย เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ กว้างขวางใส่ของได้โคตรเยอะนะคะ พี่ๆคะสายแคมปิ้งนะคะ หรือรถครอบครัวนะคะ จะไป outing กันต่างจังหวัดเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ใส่ของได้โคตรเยอะนะคะ กว้างขวางเลยภายในนะคะ สวยงามนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านในนะคะ มียางอะไหล่มีแม่แรงให้นะคะ มีเครื่องมือให้ครบๆเลยนะคะ ยางอะไหล่เป็นของโยโกฮาม่าเรียบร้อยนะคะ สวยๆงามๆคันนี้นะคะ 49,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักหาลูกหมูด่วนๆเลยนะคะ พี่ๆคะ อาชีพนะคะ ค้าขายเนี่ยบอกก่อนว่าเป็นเคสที่เข้ามาหาลูกหมูค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ลูกหมูก็ทำผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหน้าร้านนะคะ ยืนยันชัดเจนหรือจะเป็นพวก รถขายลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย หมูก็จัดผ่านมาแล้วนะคะ บอกแล้วว่าช่วยทุกคันนั้นทุกเคสแน่นอนอยากให้พี่ๆไว้ใจนะคะ เชื่อใจลูกหมูนะคะ อยากได้รถไปใช้ทักหาลูกหมูได้เลย มีเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ของพี่ประกอบอาชีพนี้นะคะ สามารถออกรถได้ไหมเดี๋ยวมาปรึกษาเคสกันมาช่วยกันนะคะ พี่ๆคะคันนี้นะคะ ด้านหน้าสวยๆงามๆนะ เดี๋ยวพาไปดูไฟใกล้ๆแล้วกันนะคะ เมื่อกี้อาจจะยังไม่ได้ให้ดูไฟใกล้ๆนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ เป็น LED Light Guiding ให้แบบนี้ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอกสวยๆค่ะ อันนี้เป็นไฟ daytime นะ สวยๆ สันเหลี่ยมเงาๆ คมๆ นะคะ สวยๆ กริบๆ แบบนี้เลย พี่ๆ ท่านไหนอยากได้คันนี้รีบจับรีบจองนะ บอกก่อน เพราะไมล์มันน้อยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 56,000 โลนะคะ อย่างที่พี่ๆ ได้เห็นกันนะ คันนี้ไมล์56,000 โล และเป็นตัว Vios ซึ่งเป็นรถเล็กราคาประหยัดนะคะ แถมประหยัดน้ำมันนะคะ และเป็นสีขาวด้วย คือสีขาวเนี่ยนานๆ มันจะเข้ามาสักทีหนึ่งนะคะ พี่ๆขาส่วนมากมันจะเข้ามาเป็นสีบรอนซ์และลูกค้าตามหากันมากๆเลยนะคะ คันนี้รีบจับรีบจองนะคะ พี่ๆขาก่อนที่จะไปเป็นของคนอื่นนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันดีกว่านะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะคะพี่ๆขาอย่างแรกดูโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมกันก่อนนะคะ หัวนงหัวน็อตต่างๆ เม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะ พี่ๆสวยๆงามๆแบบนี้เลย ให้ดูให้ชมกันแบบละเอียดยิบๆเลยนะคะ ดูคลิปลูกหมูเนี่ยประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ มารับรถทางเรามีบริการรถสไลด์ให้นะคะ ไปส่งให้ถึงบ้านได้เลยนะพี่ๆค่ะคันนี้สวยงามนะคะคันนี้นะเป็นเครื่อง 1.5 ลิตรนะคะ หรือ 1,996 ซีซีนั่นเองนะสวยๆ งามๆ แบบนี้ 49,000 พี่ๆค่ะอดใจไหวเหรอ 49,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ อาชีพแจ้งไปแล้วนะคะ ราชการนะคะรัฐวิสาหกิจพนักงานประจำนะอายุงาน 1 ปีขึ้นไป รับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ไปเลยนะคะ หรืออาชีพค้าขายนะคะ เกษตรกรนะหรือรับเหมามีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะมีเครดิตก็รับดอกเบี้ยพิเศษไปเช่นกันนะไม่ต้องน้อยใจไปนะคะพี่ๆเดี๋ยวขอตัวปิดฝากระโปรงสักครู่ นี่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะพี่ๆคะกับตัว Toyota Vios 1.5 High ปี 19 คันนี้นะ 49,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบแคปแชทรีบแคปรูปนะคะ แล้วแชทมาหาลูกหมูได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือสนใจจริงๆนะคะ อยากให้ลูกหมูติดต่อกลับไปแจ้งรายละเอียดทิ้งเบอร์ไว้ได้ทิ้งไลน์ไว้ได้เลยใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือใจร้อนก็รีบโทรมาหาลูกหมูก่อนได้เลยนะคะ รีบจองนะคะคันนี้ใหม่ 56,000 โลนะคะ รีบจับรีบจองนะพี่ๆขาบอกได้เลยคันนี้มาไวไปไวแน่นอน ใครไม่อยากพลาดคันนี้รีบจับรีบจองรีบโทรมาหาลูกหมูได้เลยนะวันนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจพี่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของลูกหมูไว้ด้วยนะคะ ลูกหมูเพชรยนต์นะคะ วันนี้พามาดูนะคะ Vios นั่นเองนะคะ วันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ